สี่ประตูสเตลตัวหายากมาแล้วจ้า งบผ่อน 10,000 ไปชม นะหน้าสเตลนะ ตัวหายากปี 18 19 เครื่อง 1,900 แผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอดนะจ๊ะ นะยางโล้นแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ นะตัวสเตลแต่งพิเศษดูเลยจ้า สวยๆ นะตัวสเตลมันจะมีแค่ 2 ปีนะ ปี 18 19 ทำมาแค่ 2 ปี หลังจากตัวนี้นะก็จะเปลี่ยนเป็นฉลามบกแล้ว ฉลามบกแล้วนะสเตล ลวดลายสวยงามแล้วก็จะมีสเกิร์ตหน้า สีขาวมุกนะเป็นตัว Z Passive นะ Z ธรรมดาจะท็อปนะ Z ตัวธรรมดาจะไม่มีคาดตรงนี้เขาเรียกว่าตัวท็อป แต่ถ้ามีตัวว่า Passive นะเขาเรียกว่าท็อปสุด
มีสุดอีกนะ
<laughs> มีท็อปแล้วก็พระคาดตรงกลางPassive เรียกว่าท็อปสุดใช่ไหม
มีสุดกว่านั้นไหม
ฮะ
มีสุดกว่านั้นอีกไหม
<laughs> ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
เบาะหนังรอบคันสวยงาม ปุ่ม push start กุญแจ2 ดอก เบาะปรับไฟฟ้า ไปดูเลขไมล์ก่อนรถเพิ่งมาเท่าไหร่เนาะ เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้มันจะทำมาทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดานะ โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำ
โอ้ปุ่มพูสตาร์ทบ่
ปุ่ม push start ตัวท็อปกุญแจ2 ดอก ไม่ต้องรอแป๊บนึง เดี๋ยวปิดประตู ปรับตรงไหนเนาะคนอังกฤษไม่ค่อยเป็น <laughs> ปรับเลื่อนไม่หมดเลย พอเดี๋ยวมา ไม้150,000แอร์เย็นฉ่ำ นะเดี๋ยวสตาร์ทมาสิแล้วเทคสองจะได้เบิ้งเด็ดไหมง่ายๆ <laughs> อ้าวผ่อน10,000จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10
อ่า
ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพจบ0 บาทผ่อน10,000ไอเสมรถซิ่งจัดให้พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับเป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านโคตรสุดเลยวัยรุ่น